งานนี้เรายังอยู่กับคู่รักสายสุขภาพค่ะ กับพี่หญิงรฐากับคุณตุลย์ ตุลยเทพนะคะ งานนี้ทั้งคู่เขามา confirm พร้อมกันว่าขาเตียงยังแข็งแรงนะคะ หลังจากที่โดนบางเพจพาดหัวข่าวแบบ fake news นะคะ ว่าไปจับได้ว่าคุณตุลมีโลก2ใบ นักข่าวได้ทีก็เลยถามเลยว่าถ้าสมมตินะคะสมมติว่าถ้าสามีมีโลก2ใบจริง ๆ พี่หญิงจะทำยังไง เอาเราไปฟังคำตอบกันค่ะ
ก็ไปเจอกันโลกหน้าไปเลย ว่าทุกคนแหละ ถ้าวันหนึ่งไม่รักกันแล้วก็บอกกันหญิงว่าแค่นั้นแหละ
อันนี้คือบอกคนอื่นหรือบอกพี่
ไม่ได้บอก บอกทุกคน บอกคนอื่น
ถามว่ามีโลกสองใบไหม
ถามว่าคุณตุลมีโลกสองใบไหม
อ๋อมีครับมีโลกสองใบคือโลกเสมือนครับ โลกนี้กับโลกหน้าก็เมียคนนี้แล้วครับ
พี่เจี๊ยบถ้าเกิดว่าพี่ปูมีโลก2ใบพี่เจี๊ยบทำไงคะ
ตบให้ตายอยู่ตรงนั้น <laughs> ต้องโดนฝ่ามือเพชฌฆาตอย่างแน่นอนอ่ะก็บอกแล้วว่า
ค่ะ
มีโลกใบเดียวพอแล้วโลกใบเดียวก็เหนื่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปถึงโลกสองใบหรอก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ